สวัสดีครับ วันนี้พบกับ LEGO Minifigure กันนะครับผม ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเก็บนะ แต่ว่ามันเป็นกาชานะ แล้วจิตใจของความกาชาเนี่ยมัน มันอยู่ในสายเลือดครับ เราเลยกาชาดูครับผม ซึ่งจริงๆ Minifigure เนี่ยครับ มันสามารถสัมผัสได้นะว่าได้ตัวไหนนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมจับแล้ว มันมีความเป็นเรืออยู่ น่าจะได้ตัวนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะครับ มาปึ๊บ ใช่ได้ได้ตัวเรือจริงไหมนะครับ มา กระเด็น อ๋อ น่าใช่ ใช่จริงด้วยครับ เรือฮะ นะครับ แป๊บนึงนะ มันมีกี่ชิ้นแล้วเนี่ย นี่ หมดแล้วนะครับ เอ้ย มี มีเหลือชิ้นหนึ่ง อะไรวะ เนี่ย มาแล้ว นี่ครับ ประมาณนี้ฮะ อ๋อ แล้วมันต่อยังไงล่ะเนี่ย มีคู่มือด้วยนะครับ คู่มือกระจิ๋วหลิวมากฮะ โอ้ พับ แต่ว่าหนัก อ๋อ พับติดกาวมา แต่เราไม่ใช่ต้องใช้คู่มือหรอก นะครับ ดูปกก็ได้ฮะ นี่ประกอบอย่างนี้แน่นอนนะครับ ดูปกเอา นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ อ้าว อ๋อ ไม่ใช่ โอ้ย ยากนะเนี่ย สุดยอด นะครับ เราต้องใส่อย่างนี้ก่อน นี่ อยู่หน้าเรือใช่ไหม แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบ นี่ครับ เป็นแบบ คอมบิเนชัน นะครับผม ตัวนี้เอาขึ้นมา นี่ แล้วเสียบเข้าไป รวมร่าง นะครับ รวมร่างแล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นเสากระโดงเรือในแต่ละอันนี่แน่นอนนะครับเหมือนเรือไททานิกอะนะ ตัวนี้ครับ ปึ๊บ เอ้า ติด ลงได้แค่นี้เหรอ อ๋อ โอเค แล้วก็ นะครับ มีฐานให้ยืนนะครับผม มีตัวนี้ เสียบไว้แล้วก็ใส่หมวก ไม่ใช่แฮะ ผมว่าไม่ใช่ เดี๋ยวนะ มัน มันไม่ใช่แล้ว ไม่น่าเสียบตรงนี้แล้ว เดี๋ยวขอไปดูคู่มือก่อนดีกว่า เดี๋ยวได้แกะดูคู่มือแป๊บนึงนะครับ มันลึกลับกว่าที่เราคิดฮะ อาจจะล้ำลึกก็ได้นะครับ โอเค มาดูคู่มือกันครับ เฮ้ย ตอนแรกคิดว่าแบบ easy easy นะครับผม อ่ะ นี่ อ๋อ ตัวยาวเสียบตรงนี้นะครับ ตัวเล็กเสียบตรงนี้นะครับผม อ้าว แล้วไอ้ มันมีสามอัน แล้วอันอีกอันนึงเสียบอะไรอ่ะ หึ อ้าว ตัวนี้ไม่มี สำรองเหรอ อ๋อ เสร็จแล้ว คือแค่นี้แหละ ถูกแล้ว ครับ เนี่ยฮะ เสร็จแล้วครับ อีกตัวหนึ่งถือกระบองมั้ง นี่มั้ง อย่างนี้ป่ะ อ้าว หลุด โอเคครับ ประมาณนี้ฮะ น่ารักดีครับ นี่ เดี๋ยวซูมก่อนฮะ นี่ครับ ตัวนี้ประมาณนี้ฮะ ยืนบนฐานนะครับผม แล้วก็มีเสียบแกนกลางไว้อย่างนี้ สองอันนะครับ ซึ่งความสูงไม่เท่ากันด้วยนะนะครับผมก็น่าจะใช่แหละมั้ง แล้วก็อีกอันนึงว่างไว้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าให้มาสามอันนะ หรือจริงๆแล้วมันให้มาแค่สองอันแล้วนี่มันเกินมา ไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ minifigure น่ารักดีครับ ก็ถ้าใครชอบอะไรที่แบบตกแต่งบ้านสวยๆ น่ารักน่ารักนะ ผมก็แนะนำนะครับผม คุณปู่ไททานิกนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ มาดูแบบกันนะ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับ เรายังเราไม่ได้มีตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้นะ นี่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ได้ตัวนี้ฮะ เบอร์สิบนะครับผม ซึ่งไม่มีจริงด้วยเราได้เกินมาจริงด้วยนะครับผม ก็ฮาดีฮะ หรือไม่ได้ของตัวนี้ว่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเค น่าจะประมาณนี้ครับ figure นะครับผม น่ารักดีนะครับ ตัวนี้ก็ใครชอบก็ลองหามาซื้อดูครับผม ราคาก็แพงพอสมควรเหมือนกันนะ ร้อยต้นๆนะครับ แต่ว่านะของลิขสิทธิ์เนาะ ต้องเข้าใจได้ครับ